มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงเด้อคลิปนี้ค่ะ
ลาบหมูแกง
กินข้าวอยู่หน้า
แกงลาบหมูแกงหน่อไม้ก๋วยเตี๋ยว
อืม โอ้ยต้มก็มีบาดเนี่ย มกปลาซิ่วก็มี ปลาซิ่วปลาเค็งน้อย ทอดปลาหมึก พวกเราคนกำลังกิน
ก๋วยเตี๋ยว
ไก่ก็มาวนน้ำมาเนี่ย ระวังตกเด้อปีนรถนะ
แล้วเจ้าก็ได้พักซี่ไปจะอ้อมจะป่าค่ะ
อ๋ออันนี้แหละเองปูจังวะ
ฮะคือทำได้หีออก
เบ้ยก็ทำนี่แหละเองปูก้อนหมูหัน
เยอะนะบ่
อืม
อื
นี่แหละ
ม
ลาบหมูแกงหน่อไม้ ไข่ดาวทอดปลาหมึกก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ฮับแกงสปาอัน
อ่อมเฮ้ยอ่อม
อืมแซ่บจ้ะ
กล้วยสุกก็มี พูนข้าวผัดกิน กิน ก๋วยเตี๋ยว เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอย
อืม
ได้กินข้าวซุ่มเดียวแซ่บ
เออตำมะฮุ่ง
ๆยายนึกพันมือกินบ้าน
อืม ตำมะฮุ่งก็ไม่มีขายเนาะ
อืม
ไม่เอาไม่ถึงอ่ะ เอาไม่ถึงอ่ะไม้ก็ไม่ถึง
เพิ่นว่ามันเอ้ยเฮาบ่อึดท้องอึดใจ
อืมผัก
อืม ผักชีลาว ที่แท้ผักชีผู้ไทยนี่ล่ะ
แล้วมีชิโง่ใส่มานั้น น้ำไหม
อืม
โอ้ยมันก็
เองไม่ได้เสิร์ฟเลยเด้เสิร์ฟแต่อัน
ขแม่นจานนั่นละ
ขี้โง่นี่ล่ะ
ขแม่น
กับน้ำหมัก
ซ่าก็อยู่เป็นแปลนเนี่ยโอ้ยก็จะบืดกินผัก
อัน เจียวภาพ
ไปจับทางนู้นไปจับทางนู้น
กิน
ท้องจะแตกด้วยหนูเอ้ย
เอาอีกเหรอ ไปฝั่งนู้นดิ อ๋อเอาขวดมาให้ย่าเปิดให้
โอ้ยเนาะ
น้องตะวัน ย่านู่นย่านี้ไม่มีมือ มือเดียว
อย่าดื้ออย่าดื้อ
<coughs> อันนี้จกพี่ผัดเด้
เอาน้ำแข็งมาด้วยมะเอามาจะใส่ให้สักหน่อย
ก่อน
น้องดูสิพี่มาได้
ใส่ลูก
กรีดยางกระไรลื้น
เหรอ
<laughs> บางอันก็ไม่เฮากระโปะ
พี่เอาลงไว้เอาลงวางไว้เลยเดี๋ยวน้องเอา
ย้อนน้ำกรด มันก็แล้ว
เอาทิ้งเอาทิ้ง
อ่ะพอละกินกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวลำไส้อ่ะไม่ได้
ลำไส้ลำคอไม่เป็นเพอดอกน้องละ ลูกน้อยมันมาของมัน
เดี๋ยวหนูกินอีก
แน่
เดี๋ยวหนูกินอีก แสดงแสดง
พี่พาทำอะไรเหรอ
หดทอนหัวกูมึงแนะนำคุก นี่มันกาดใช่
เอานานนานเอามาให้พี่มา
อันนี้แหละ